เจอทวีครับ พี่ สวัสดีครับ มาเจอทวี หน้ากอง หัวหน้ากองบก.เดลินิว
ยังอายังอา
ไม่เป็นไรละขึ้นไปเลยขึ้นได้เลยไม่ต้องรอขึ้นได้เลยไม่ต้องรอ เพราะว่า
ครับเพื่อเป็นเกียรติแก่นักมวยคู่นี้นะครับขอเรียนเชิญคุณบรรเจิดทวีนะครับหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ ขึ้นมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งสองเลยครับ ขอเรียนเชิญคุณบรรเจิดทวีนะครับ
เป็นอย่างนี้บ่อยไหมพี่ เวลาถ่ายทอดสด ไม่ค่อยเป็น เพราะอะไรอ่ะ เครื่องไม่ดี น่าจะแก้ได้อยู่ใกล้ๆเองไม่มีเครื่องแก้เหรอ อร่อยเลย เสียหาย
ยกที่ 1ของมวยคู่ที่4ฝ่ายแดงแดงสุริยาพิชิตศึกฝ่ายน้ำเงินธวัชชัยวิเศษสุข
ถ้าว่ากางเกงนักมวยนะทำขอบใหญ่ๆไม่งั้นมันหลวม มันหลวมเด็กมันชอบดึงขึ้นดึงขึ้นอย่างนี้
ชอบดึง ต่อยไปดึง ติดเคย
นี่อย่างเงี้ยตัวเล็กนะ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้สัญญาณภาพกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้อาจจะขลุกขลักไปนิดหนึ่งต้องขออภัยท่านผู้ชมครับมาชมมวยคู่นี้ครับนี่เป็นการถ่ายทอดสดๆอยู่นะครับเป็นสัญญาณสดๆฝ่ายแดงนั่นก็คือแดงสุริยาพิชิตศึกกับธวัชชัยวิเศษสุขนะครับซึ่งมวยคู่นี้
ค่ะ
ก็คุณตรินทามีประวัติครับเอาสั้นๆนะครับ
ค่ะสำหรับฝ่ายแดงนั้นนะคะแดงสุริยาพิชิตศึกมีชื่อจริงว่าอนบแซ่โคปัจจุบันอายุ 18 ปี เป็นชาวบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะชกมวยมาทั้งหมด 44 ครั้งสำหรับครั้งสุดท้ายนั้นโดนไล่ลงในยกที่ 5 ซึ่งชกกับฟ้าสีทองเมืองชัยภูมิที่เวทีมวยลุมพินีค่ะฝ่ายน้ำเงินนะคะธวัชชัยวิเศษสุขมีชื่อจริงว่าธวัชสิทธิวิธีนะคะเป็นชาวอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้ก็อายุ 19 ปีชกมวยมาทั้งหมด19ชกมวยมาทั้งหมด 37 ครั้งนะคะขอโทษค่ะแล้วก็สำหรับฟอร์มครั้งสุดท้ายนั้นชกชนะคะแนนเรืองใจลูกคลองบางแก้วที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ
ครับก็ขอเรียนให้ทราบถึงผลการชกของมวยคู่เอกครับมวยรอบอีซูซุเงินล้านอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่สัญญาณภาพเราขัดข้องนะครับปรากฏว่ามั่นคงต่อบุญเลิศเป็นฝ่ายชนะคะแนนไกรวันน้อยสิทธิ์ครูออสไปนะครับ คู่นี้และเมื่อสักครู่นี้ คุณบรรเจิดทวีครับหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เดลินิวได้ให้เกียรติขึ้นมามอบพวงมาลัยกับมวยคู่เมื่อสักครู่นี้ครับแต่ว่าเป็นช่วงที่สัญญาณภาพของเรายังตัดภาพเข้าไปไม่ได้เนื่องจากว่าฝนนั้นตกหนักมากทีเดียวครับต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งทีเดียวเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องระบบไมโครเวฟของเราครับแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยดีแล้วครับคุณมือครับเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่คู่เอกนั้นครับก็ได้ชมกันบ้างเล็กน้อยนะครับไม่เต็ม5ยกเราก็มาดูมวยในคู่ที่4แดงสุริยาพิชิตศึกกับธวัชชัยวิเศษสุขนะครับ แดงสุริยานั้นเป็นนักมวยฝ่ายแดงส่วนธวัชชัยฝ่ายน้ำเงินธวัชชัยสาดแข้งซ้ายไป2ที แดงสุริยานั้นค่อนข้างที่จะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนิดหน่อยนะครับธวัชชัยนั้นถ้าดูเรื่องของประวัติการชก เรื่องของกระดูกนั้น ทางด้านของแดงสุริยา44ครั้ง
หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่1 ครับ
คืออะไรพี่ให้ไปเล่นกับเขาเลย
สำหรับรายการมวยศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่9ตุลา
คุณผู้ชมคะแหล่งบันเทิงที่น่าท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะกรุงธนคอมเพล็กซ์ถนนรัชดาท่าพระนะคะซึ่งตอนนี้มีการจัดทีดานซ์ทุกวันอาทิตย์นะคะซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง6 โมงเย็นก็ขอเชิญชวนแฟนลีลาศเพื่อสุขภาพโดยทั่วกันนะคะพร้อมกันนั้นในยามค่ำคืนก็จะได้พบกับนักร้องสาวสวยกว่า100ชีวิต พร้อมกันก็ยังมีนักร้องดังในอดีตอย่างเช่นคุณชินกรไกรลาศคุณประวัติลูกเพชรคุณดาวใจไพจิตรคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสและก็ยังพบกับตลกนะคะหลายคณะทีเดียวอย่างเช่นคุณโน้ตคุณเป็ดเทพดีดูแล้วก็ชวนชื่นและก็ยังมีคาบาเร่คณะ YM คาบาเร่ทุกคืนนะคะก็พบกันได้ที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ถนนรัชดาท่าพระค่ะ
พี่เลี้ยงลงครับ
มาชมกันนะครับและก็อย่าลืมครับวันที่ 15 ตุลาคมนี้สิงห์ดำกับอนันตศักดิ์ล้างตากันอีกทีครับเสียนาวจัดเอาไว้ที่เวทีลุมพินีครับยกนี้ยกที่
ยกที่สอง
2 เชิญคุณหมึกครับ
ครับแดงสุริยาฝ่ายแดงครับ เดินหน้าขยี้เข้าหาทีเดียวส่วนฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นนักมวยที่ มีประวัติการชกโชคโชนทีเดียวนะครับธวัชชัยวิเศษสุข ครับ แลกกันคนละทีทีเดียวธวัชชัยยัน ไว้ตอนนี้คีบแล้ว แดงศักดาพยายามตี ทั้งคู่นี่เบียดในกัน อาวุธนี่ลำหักลำโค่นพอๆกันทีเดียวนะครับ อาวุธไม่ว่าจะเป็นเตะเข่านะครับ ถูกคู่วันนี้เชนเมืองชนประกบได้ถูกคู่ทีเดียวแดง สุริยาตอนนี้บี้เข้าไปแล้วตอนนี้นะครับ จะเบียดในขวาเข้าไปทีหนึ่งโอ้โหโดนตอบโต้กันมา2ที นะครับแข้งซ้ายนี่ ไม่เบาทีเดียวนะครับ คู่นี้ ลำหักลำโค่นนี่ถ้าดูตามกระดูกแล้วนี่ทางด้านของแดงสุริยานั้นผ่านมาแล้ว44ส่วนทางด้านของนักมวยฝ่ายน้ำเงินนั้นธวัชชัยนั้น37ทีเดียว นะครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่นักฟันศอกเข้าไปแล้วตอนนี้
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ธวัชชัย
ลอง
เล่นทั้ง โอ้โหตอนนี้แข้งซ้ายไปทีหนึ่งตีแล้วเป็นไงธวัชชัย ยันไว้ทั้งหมัดทั้งหมัดทั้งแข้งทีเดียวครับตอนนี้โอ้โห เล่นแล้วตอนนี้ เล่นหมัดบวกเข้าไปแล้วธวัชชัย แดงสุริยาก็ไม่เบาเหมือนกันครับบี้เข้าไปแล้วตอนนี้ต่างคนต่างแลกกัน มวยไฟเตอร์ทั้งคู่ทีเดียวมันมากครับท่านผู้ชมครับคู่นี้ ธวัชชัยเป็นฝ่ายถอยกลับมาตั้งหลักมาแข้งซ้ายไปแล้ว ยันคำโอ้โห เหวี่ยงลงไปเลยครับทั้งคู่เป็นมวยฟอร์มสดทั้งคู่ทีเดียว แดงสุริยาบี้เข้าไปธวัชชัยถีบยันไว้ ขวาคอกมาตีเข่า โดนสวนกลับมาเหมือนกันแดงสุริยาโดนซ้ายไปทีหนึ่ง แดงสุริยาเดินบี้เข้าไป มวยฝีมือนี่อยู่ที่จังหวะครับใครจังหวะดีเข้าดีนะครับได้เป้าใหญ่ๆแล้วก็ทำคะแนนได้ดีนี่มีสิทธิ์ นะครับถ้าออกทะเลมากๆนี่หมดสิทธิ์เหมือนกัน แดงสุริยาเบิร์นบี้เข้าไปอีกตามสไตล์ครับมวยพันดุโดนเตะซ้ายสกัดไว้ซ้ายอีกทีหนึ่ง โดน ตอบโต้มาเหมือนกัน โอ้ยโดนซ้ายไปอีกแล้วแดงสุริยาเป็นยังไงแดงสุริยาตอบโต้มาเหมือนกันธวัชชัยยิงขวาเข้าไปทีหนึ่ง แดงสุริยาเดินเข้าไปแต่ว่าโดนถีบโดนสกัดไว้ธวัชชัยแกเป็นมวยจังหวะนะครับ ตั้งหลักไว้แล้วตอนนี้ธวัชชัย โดนถีบยันไว้ แดงสุริยาไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันตอนนี้โดนแข้งซ้ายเข้าไปทีหนึ่งโดนอีกแล้วตอนนี้ ทั้งคู่พยายามหมดยกที่สอง
หมดยกที่สอง
ก็ได้ชมกันแล้วนะครับเรามีนักมวยพันดุตัวใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับฝ่ายแดงคือแดงสุริยาพิชิตศึกนะครับขอให้ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนักชกคนนี้นะครับเป็นมวยพันดุอีกคนหนึ่งครับที่เคยชกทั้งเวทีราชดำเนินและก็ลุมพินีมาแล้วและขณะนี้จะมาต่อยประจำที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับน้ำหนัก110 ปอนด์เศษๆนี่แหละ จับตาดูให้ดีครับวันนี้เขากลับมาแจ้งเกิดใหม่แต่ว่าจะเกิดได้หรือไม่ต้องติดตามชมครับ
ค่ะ ก็สำหรับถ้าดุเดือดนี่นะคะก็จะได้รับมอบทีวีสี 14 นิ้วเลยสำหรับการชกดุเดือดคนละ1เครื่องนะคะในคู่มวยที่ชกกันดุเดือดชกกันดุเดือดหลายคู่ก็ได้กันหลายเครื่องละค่ะแอนเดอร์สันจะมอบเงินสด 30,000 บาทให้กับนักมวยที่น็อกคู่ต่อสู้ด้วยจระเข้ฟาดหาง
พี่เลี้ยงลงครับ
10,000 บาทสำหรับนักมวยที่น็อกคู่ต่อสู้ด้วยก้านคอศอกกลับและเข่าลอยนะคะพร้อมกันนั้นแอนเดอร์สันก็ยังมอบค่ารักษาพยาบาลให้กับนักมวยที่ได้รับแผลแตกเข็มละ500
ยกที่ 3
บาทค่ะ
ครับเมื่อสักครู่นี้เสียเนาไปสอนเชิงให้แดงสุริยาให้ ออกสารอาวุธให้ดีหน่อยนะครับตอนนี้เดินแล้วมวยพันดุอย่างที่คุณวงศ์อ่านว่าไว้นะครับว่า ตอนนี้มาชกประจำอยู่ที่อ้อมน้อยแล้วเจอธวัชชัยดักแข้งซ้ายไว้เหมือนกันตอนนี้ธวัชชัยเตะซ้ายไปทีเบิ้ลเบิ้ลไปที เจาะยางเป็นยังไงเจาะยาง2 3 ทีทีเดียว แดงสุริยาเดินไม่กลัวนะครับไม่กลัวซ้ายขวาไปแล้วล่วงไปแล้วตอนนี้ล่วงไปแล้วเจอซ้ายขวาของแดงสุริยาการสมยศมงคลเดชรับไปแล้วเซ็ตไม่ครับ ไม่มี ชนะ น็อกเอาไปนะครับ
นี่แหละครับคุณมือครับเราให้จับตาดูนักชกคนนี้ครับแดงสุริยาพิชิตศึกเป็นมวยพันดุแล้วครับจะมาชก
ผลการแข่งขันฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะน็อกไปยกที่ 3ครับ
เป็นเจ้าประจำของ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ครับดูภาพช้าๆต้นๆนี้ออกมาโดนอาวุธของทางด้านธวัชชัยที่เข้าไปเยอะทีเดียวนะครับ ดูนี่ครับยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อยลงเลยทีเดียวในขณะที่ธวัชชัยนั้นออกอาวุธได้สวยโดนเข้าไป 1-2 ชุดแรกชุด 2 ตามมาอีกทีหนึ่งตานี้ครับหล่นครับเป็นใบไม้ร่วงเลยทีเดียวเป็นอันว่าแดงสุริยาพิชิตศึกแจ้งเกิดได้สำเร็จครับเดี๋ยวยังมีมวยคู่ต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG